ใช้กาบมะพร้าวสับ ดันต้นผักชีไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้โคนต้นผักชีล้มนะคะ ถ้าโคนต้นผักชีล้มนี่ผักชีจะเฉาตายค่ะ ก็นำกาบมะพร้าวสับมาดันไว้นะคะ ตอนวางลงเนี่ยก็ต้องระวังไม่ให้ ทับโคนต้นของ ผักชีนะคะ ดันไว้นะคะ ถ้าตรงขอบขอบกระถางไม่มีต้นผักชีเนี่ยเราก็เอากาบใหญ่ๆ ถ้าข้างๆต้นผักชีเราก็เอากาบชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ดันโคนต้นไว้ค่ะ เนี่ยพอดันไว้โคนต้นผักชีก็จะไม่ล้มนะคะ ผักชีก็จะแข็งแรงค่ะ
ใช้กาบมะพร้าวสับดันต้นผักชีไว้เนี่ยจะมีประโยชน์มาก เพราะว่าฤดูฝนอากาศจะชื้นจะแฉะ ผักชีเป็นผักที่ไม่ชอบแฉะนะคะ พอเราใช้กาบมะพร้าวสับดันลำต้นผักชีไว้ก็จะทำให้ผักชีไม่เปื่อยไม่เฉาตาย แล้วก็เจริญงอกงามได้ดีในฤดูฝนค่ะ ผักชีต้นขนาดนี้เรานำออกตากแดดตลอดทั้งวันได้แล้วนะคะ ผักชีเป็นผักที่ชอบแดดจัดตลอดทั้งวันค่ะ ถ้าผักชีอยู่ในร่มลำต้นจะยืดแล้วก็จะเฉาตายในที่สุดนะคะ ดังนั้นควรที่จะให้ผักชีตากแดดตลอดทั้งวันเลยค่ะ ถ้าวันไหนฝนตกเราต้องยกกระถางผักชีเข้าร่มนะคะ ผักชีนี่โดนฝนไม่ได้ถ้าต้นเล็กๆขนาดนี้ต้องยกกระถางเข้าร่ม พอฝนหยุดตกก็ค่อยยกกระถางออกไปตากแดดตลอดทั้งวันค่ะสำหรับวิธีดูแลผักชีนะคะ ก็คือข้อสำคัญเวลาฝนตกนี้อย่าให้ผักชีตากฝน ไม่เช่นนั้นผักชีจะเน่าเปื่อยตายนะคะ และเมื่อผักชีต้นโตขนาดนี้
ต้องตากแดดตลอดทั้งวันนะคะ เพราะว่าผักชีเป็นผักที่ชอบแดดจัดค่ะ เวลารดน้ำผักชีนะคะ อย่ารดให้แฉะมากรดพอชุ่มแล้วก็หยุดรดแล้วเวลาเติมดินเนี่ยพยายามให้ดินโปร่งนะคะ ช่วงฤดูฝนเนี่ยถ้าเราใส่ดินล้วนๆเลยเวลากระถางยุบเนี่ยก็จะทำให้ผักชีเฉาตายนะคะ ควรที่จะผสมกาบมะพร้าวหรือว่าผสมแกลบลงไปเยอะๆค่ะ แกลบดิบนะคะ แล้วก็รดด้วยน้ำหมักปลาทะเลนะคะ อัตราส่วนการใช้ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5 ลิตรรดทุกๆ 7 วันค่ะ เวลารดน้ำหมักปลาทะเลหรือว่ารดน้ำผักชีเนี่ยพยายามอย่าให้โดนต้นนะคะ เพราะว่าต้นยังเล็กอยู่ค่อยๆแหวกแล้วก็ค่อยๆหยอดน้ำลงไปค่ะ และก็รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ อัตราส่วนการใช้ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5 ลิตรรดทุกๆ 3 วันค่ะรดสลับกับน้ำหมักปลาทะเลนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะช่วยย่อยธาตุอาหารในดินค่ะทำให้ผักชีดูดซึมธาตุอาหารในดินไปใช้ได้อย่างง่ายดายและก็จะช่วยให้ลำต้นของผักชีแข็งแรงแล้วก็โตเร็วเป็น 3 เท่าเลยนะคะ เราดูแลผักชีเพียงแค่นี้เราก็มีผักชีฤดูฝนไว้กินแล้วค่ะ ไม่ต้องไปซื้อผักชีกินนะคะ เราก็จะมีผักชีปลอดสารพิษไว้กินตลอดทั้งปีลองปลูก